ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของนูสกินสุดยอดไหมคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีนะคะ วันที่2เนี่ยเราจะมีสิ่งที่น่าตื่นเต้น ที่เราต้องห้ามพลาดเด็ดขาด พลาดไม่ได้นะคะ นี่เพนพูดยังขนลุกเลยอะนะคะ เพราะนะคะ วันที่2นะคะจะมี product ตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็น product ที่ดูแลร่างกายในระดับยีนของ Pharmanex ตัวที่2และเป็นตัวล่าสุดของ Pharmanex เรียกว่าเป็นตัวล่าสุดของโลกนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่มีใครทำแบบนี้ได้อีกแล้วนะคะ และเดี๋ยวนะคะ เพนจะแนะนำนะคะ ให้รู้จักนะคะ แล้วก็มาพบนะคะ กับพี่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งพลาดไม่ได้นะคะ พี่ท่านนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นทั้งพี่นะคะ แล้วก็เป็นทั้งผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ ให้กับเพนกับโป้งนะคะ เรียกว่ามีวันนี้ไม่ได้ รู้เรื่องราวแบบนี้ไม่ได้ พูดแบบนี้ไม่เป็นนะคะ ถ้าณวันนั้นนะคะ เราไม่ได้รู้จักพี่ท่านนี้นะคะ ก็ขอเสียงตบมือดังๆนะคะ แล้วก็ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับนะคะ พี่หนึ่งนะคะ คุณตฤณวิชัยดิษฐค่ะ
สวัสดีครับ ผมมีไมค์ส่วนตัวด้วย สวัสดีครับ Y SPAN เดี๋ยว Y SPAN คือเราจะเข้าใจก่อนว่า LTO เนี่ย Limited Time Offer เนี่ย มันจะออกแบบเนี้ยเหมือนกับบริษัท Apple บริษัท Apple กับบริษัทเราเป็นสองบริษัทที่ขายของเป็น LTO ได้ คือบริษัทอื่นขายไม่ได้เพราะไม่มีนวัตกรรม พอไม่มีนวัตกรรมเนี่ยเวลาประกาศขายคนมันไม่ซื้อ แต่ LTO เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า ถ้าเวลาเราดูเนี่ยว่า Y SPAN ที่เป็น LTO เนี่ย มันจะได้ผลลัพธ์ขนาดไหน คือผมบอกว่าได้ผลลัพธ์มากนะครับ โดยที่ LTO จะออกทุก 1-2 ปีอยู่แล้ว แต่ประเด็นของเราต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าคราวนี้เรามีคนใช้ LTO เยอะ คือ Y SPAN เนี่ย ในที่สุดคราวหน้าพอมันออก ageLOC Me พอมันออก Alpha Beta แล้วก็ Kappa มันจะมีเยอะมากเลย คือ point ของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเวลาออกสินค้ามาดีหรือไม่ดี เพราะเราใช้ทุนวิจัยเป็นพันล้านทุกตัว point ของมันอยู่ที่ว่าวันที่มันออกเรามีคนพร้อมใช้กี่คน คือวันนี้ Nu Skin มันไม่มันเดินทางเกินกว่าคำว่าพิสูจน์ไปแล้ว คือคุณไม่ต้องรอพิสูจน์ว่าดีไหม เหมือนเวลาคนรอ iPhone 7 อ่ะ คือเราไม่ต้องไปพิสูจน์ว่ามันจะดีกว่า iPhone 6 ไหมสำหรับตัว Y SPAN เนี่ยผมอยากให้วางแผนอย่างนี้ฮะ Y SPAN เนี่ยถ้าเราห้องนี้ใครเป็น Executive บ้างครับ ถ้าเป็น Executive เนี่ยจะซื้อได้ 10 เซตคำว่า 10 เซตหมายถึงว่า 1 เซตเนี่ย1,000 แต้ม 1 เซตกินได้ 10 เดือน 10 เซต แต่ Executive ต้องคุยกับลูกทีมที่ติดตัว หรือลูกทีมในกลุ่ม เพราะว่าแค่ 4 คนเนี่ย เอาคนละ 2 เซต แล้วตัวเขาเองเอาอีก 2 เซตหมดไหม10 เซต หมด แต่ถ้าเรายังไม่ได้เป็น Executive เราอยากได้โควต้า Y SPAN ในเดือนหน้า ถามว่าเดือนนี้เราควรจะต้องทำอะไร เราต้องทำให้ครบ 6,000 เพื่อเป็น X คือเราอย่ามองว่า Y span ที่เป็น LTO เนี่ยเป็นเรื่องสินค้า อย่ามองเล่นๆ ผมยกตัวอย่างว่าคราวนี้เนี่ยถ้าใครก็ตามที่มีรายได้ที่ยังไม่ได้เป็น X เลยนะไม่เป็นผู้บริหารเนี่ยแน่นอนรายได้ยังไม่ได้ขึ้น 2-3 หมื่นแต่พอได้ Y span รายได้คุณครึ่งแสนเลย คือผมแค่มองว่าวันนี้ผมรักใครผมชอบใคร ผมเป็นห่วงใคร10คน ผมจะไปคุยเรื่อง Y span คือ Y span เป็นอย่างนี้ครับ Y span เนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ย ข้อที่มันชัดเจนมากๆเลยนะฮะซึ่งชัดเจนกว่าคนอื่นด้วยซ้ำคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ มีครั้งหนึ่งผมขับรถทางไกลมากนะครับผมไปซื้อของที่อยากได้มากขับรถนานมาก 8-9 ชั่วโมงเหมือนกับอะไรทับอะไรผมก็ไม่รู้นะกระดูกทับเส้นเส้นทับอะไรก็ไม่รู้อะคือขาซ้ายมันชา แล้วก็ไปกายภาพ แล้วก็ไปฝังเข็มแล้วก็ทำอย่างนั้นมานานมากแล้วออกกำลังกายผมคนออกกำลังกายนะ มันก็ไม่หายอะแล้วมันรำคาญมากเลยอะ แล้วถามว่า นานไหม5 ปีอะนานปะ คือรำคาญจนแบบไม่รู้ทำยังไงแล้วก็เคยไหมคุณเวลาคุณเป็นพวกไอ้อย่างเงี้ยแล้ว อยู่กับมันจนสร้างมันก็ได้คือมันเป็นไม่ได้ปวดมาก ปวดแบบปวดปวดตลอดอย่างงี้มัน แต่มันเป็นสิ่งที่รำคาญอ่ะเคยเป็นไหมเหมือนที่เวลาเราเมื่อยเราก็ไปนวดแต่นี่ไม่ใช่ไอชาเนี่ยมันจะรำคาญ เชื่อไหมครับว่าผมกิน Y span เนี่ยหายเลยนะไม่ใช่ทุเลานะหาย คุณจี้เนี่ยไปผ่าตัดคอโดยที่ผมบอกว่าคุณจี้เนี่ย ไปทำข้างหลังเนี่ยนะครับคือเล่นออกกำลังกายด้วยกันนะครับแล้วจังหวะไม่ดีนะครับโดยที่ ทำยังไงก็ไม่รู้แล้ว มันทำให้กระดูกเนี่ยเหมือนมันจะไม่เข้าที่แกก็เลยไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลดังด้วย นะครับเขาก็จะจัดกระดูกเขาก็ให้ขึ้นเครื่องดึงคอ ปรากฏว่าดึงผิดจังหวะ แค่นั้นเองนะคือไปด้วยกล้ามเนื้อเนี่ยไม่เข้าที่แค่นิดเดียว แล้วเราก็คิดว่าเราไม่ทำข้างนอกเราทำกับโรงพยาบาลด้วย เราทำกับโรงพยาบาลด้วยเพราะเรากลัวถูกไหมเรื่องพวกนี้เขาก็ดึงผิดจังหวะกลับมาปรากฏว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้น ไปโดนเส้นประสาท ก็ กลับไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า ยังไงก็ต้องหายังไงเอากลับเข้าไปได้อะไรเงี้ย ก็รุนแรงขนาดที่ว่า มันปวดเหมือนกับเอามีดคุณจี้บอกเหมือนเอามีดแทงตลอดเวลาแทงเนี้ยแล้วกรีดตลอดเวลาจนนอนที่โรงพยาบาล6 วันเนี่ย มอร์ฟีนที่ให้เนี่ยไม่ใช่หมอให้นะ มอร์ฟีนต้องกดเองหมายความว่าต้องให้เองเพราะว่า มันปวดตลอดเวลาคือต้องยิงมอร์ฟีนเองตลอดยิงจนเบลอร์5 วันคือ มอร์ฟีนอยู่กับมือเลยเป็นเครื่องเลยนะเป็นเครื่องยิงมอร์ฟีนยิงเนี้ย แล้วเข้าเส้นเลือดเข้าเส้นเลือดอย่างนี้ตลอดเลยยังเอาไม่อยู่ เสร็จปุ๊บ ผมต้อง transfer จากโรงพยาบาลแรกเนี่ยนะฮะ มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพผ่าโดยด่วน ได้หมอมือหนึ่งนะครับได้หมอเบอร์หนึ่งของประเทศผ่า นะครับสิ่งที่ใส่เข้าไปเนี่ยหมอนรองกระดูกเนี่ยฮะชิ้นแค่เนี้ย ชิ้นแค่เนี้ย ใช่ไหม1.2 ล้านชิ้นแค่เนี้ย หมอบอกว่าเอ๊ะคุณตริน หมอมีข้อเดียวนะ ผมถามว่าหมอ อะไรที่มันดีที่สุดเขาบอกว่าผ่าแบบตามเน็ตก็ได้แบบนี้ก็ได้ ไอ้โมบีซีเนี่ยมันมีอยู่ข้อเดียวที่มันไม่ดีผมถามหมอมันคืออะไรมันไม่ดีมันทำไมมันถึงไม่ดี แต่หมอใช้กับพี่สาวนะ ไม่ดีคือ ไม่มีคนใช้ถามว่าทำไม อันละ1.2 ล้าน มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่บนพื้นโลกมีผมบอกนั่นแหละคือสิ่งที่ผมหา หมอก็ตกใจมากหมอก็ งงก็ transfer ไปก็ผ่าก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จพอใส่เข้าไปเนี่ยเราคือหมอเราเก่งอยู่แล้วนะฮะหมอเราเนี่ยเก่ง ก็ถามหมอว่าอาการหนักขนาดเนี้ย ผ่าตัดเสร็จกี่วันเดินได้หมอบอกผ่าเย็นนี้พรุ่งนี้เดินได้เลย ผ่าเสร็จพรุ่งนี้แม่งเดินได้ หมอไม่เก่งมากหมอมันโคตรเก่ง พอพรุ่งนี้เดินได้เนี่ยมันยังมียาไหมมีมอร์ฟีนมีทุกอย่างก็โอเคนะพอเริ่มถอดสายน้ำเกลือพอเริ่มถอดมอร์ฟีนออกนะ ต้องชาครึ่ง เดินได้แต่ชาคุณเข้าใจปะคือแล้วมันก็ จับปากกาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคุณจี้บอกมันไม่ได้แล้วหมอบอกว่ามันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยมาสัก2 ปีอ่ะ เพราะว่าเส้นประสาทเดี๋ยวเราทำ MRI ดูเนี่ยมันถูกกระดูกเนี่ยมัน damage เส้นประสาทมันแตกหมดเลย ก็บอกว่ามันซ่อมไม่ได้อยู่แล้วแล้ว2 ปีไปเนี่ยก็ไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่าอาจจะได้ไม่ 100% เพราะว่าเส้นประสาทมันแตกแล้วไม่มีอะไรที่จะเข้าไปรักษามันได้เพราะมันเล็กมากมันเล็กถึงเล็กที่สุด ผมมาได้ Y SPAN ตอนผมไปทีมทริปกลับมาให้คุณจีกินคุณเชื่อไหมครับ2 เดือนกลับเป็นเหมือนปกติเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า Y SPAN เนี่ยมันไม่ได้เหมือนวิตามินที่รักษาที่เซลล์ ถ้าเซลล์เนี่ยเป็นทหารจีนเนี่ยจะเป็นแม่ทัพจีนจะเป็นคนสั่งการให้เซลล์ เราจะเห็นว่าในโลกนี้ไม่มีวิตามินชนิดใดเลยที่ส่งผ่านชั้น blood barrier ในสมองได้คือในสมองเนี่ยเวลาในสมอง ใครกิน Y SPAN แล้วไหมครับ มี 2-3 คน ผมบอกเลยนะ หัวคุณจะเบามากคือตัวคุณเบาหัวคุณเบาคุณเหมือนโล่งมากเพราะว่ามันผ่านชั้น blood brain barrier เข้าไปซึ่งไม่มีใครเข้าไปที่จุดที่เล็กที่สุดและอับที่สุดของร่างกายได้ คุณเข้าใจว่า เซลล์ใช้ microscope ถูกไหมเล็กที่สุดของเซลล์ก็คือนิวเคลียสข้างในมีไซโตพลาสมาเล็กเข้าไปมี oncogene แตกเข้าไปจนอีก 1,000 เท่าจนมองไม่เห็นละ แล้วคุณถึงไปถึงตัวแม่ทัพเหมือนเวลาเราเล่นเกมอ่ะเราจะไปถึงหัวหน้าเนี่ยโอ้โหถึงหัวหน้าต้องเข้าขั้นสิเหมือนกันเลยยีนนี่สั่งการทุกอย่าง ผมบอกว่าสมมุติว่าตับเราเนี่ยผลิตอินซูลินส่งเข้าไปในเลือดจับ จับน้ำตาลเข้าไปเผาจับน้ำตาลเข้าไปเผา แล้วผมถามว่าตับผลิตอินซูลินน้อยลงเพราะว่าถูก free radical ชน มันไม่ถูกสั่งการให้ผลิตเหมือนเดิมผมถามว่าอะไรสั่งการทำไมกิน Y SPAN แล้วคุมน้ำตาลได้ น้ำตาลก็ไม่ได้ลด เพราะมันสั่งการถ้าในร่างกายเราคิดงี้ครับว่าถ้าในร่างกายเราไม่อักเสบเลยผมให้ นี่คือสิ่งที่ทุกคนบนโลกนี้ปรารถนา ไม่มีการอักเสบเลยคุณจะไม่มีเซลล์ตรงไหนเสื่อมเลยและไม่มีทางอะไรเป็นมะเร็งได้เลย คือวันนี้เวลาเราตรวจมะเร็งส่วนมากเจอขั้นไหนฮะ ขั้น2กับขั้น3เพราะอะไรรู้ไหมครับ สมมุติเรามีเซลล์ดี1ล้านเซลล์ก็ค่อยตามผมนะ แล้วคุณมีเซลล์ร้าย10เซลล์ เหมือนมีคน1ล้านคนยืนอยู่ปล่อยผู้ร้าย10คนวิ่งเข้าไปในคน1ล้านคนคุณว่าตามเจอไหม มีทางแล้วจะเจอผู้ร้ายทีต่อเมื่อมีผู้ร้าย200,000คนในล้านคนถูกปะ เซลล์เข้าไป10เซลล์มีเซลล์มะเร็ง10แตกยกกำลังเป็นร้อยร้อยยกกำลังเป็น10เป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนหมื่นเป็นล้าน ตรวจเจอมี200,000ใน1ล้านขั้น2ผมถามว่าเอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่แล้ว แล้วผมถามว่ามันเกิดจากการที่เราอักเสบทั้งหมด มันก็เลยอย่างนี้ครับ ถ้าคุณมีคลิปวิดีโออันหนึ่งที่คุณหมอสมโภชนะ จะเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับอายุรเวชทางด้าน การชะลอวัยเขาจะมีคนไข้ในมือเนี่ยคนรวยๆเนี่ย50-60 คนแล้วแกก็อายุ50นะ แกก็ทำเรื่องนี้มาตลอด ทำโดยที่ชัดเจนและแกเป็นคนเก่งมากเจาะเลือดเลยนะเจาะหาค่าอักเสบเนี่ย เจาะเลือดเจาะทุกคนเลย คนที่แกดูแลอยู่เนี่ย เอาว่าดีที่สุดละค่าอักเสบดีที่สุดที่ดูแลเนี่ย10แล้วคุณรู้ไหมว่าคนก่อนกิน Y SPAN ค่าอักเสบ20 30พอกินไป2เดือนค่าอักเสบเหลือ1ซึ่งน้อยกว่าเด็กอายุ5ขวบอีก ผมถามว่าทุกอย่างมันพิสูจน์ได้ แล้วผมถึงถามว่า10คนของคนที่คุณหวังดีคือใคร คนแรกเลยคือเรา ถ้าเราไม่กินเราจะพลาดมากเพราะต่อให้คุณมีพันล้านเป็นมะเร็งก็คือจบข่าว เข้าใจไหมครับ ผมถามว่าเป็นมะเร็งเอาไหมล่ะไปมีพันล้าน ก็โหไม่รู้ ใครนะที่ตายด้วยมะเร็งนะเจ้าของไอ้เนี่ย Apple อ่ะชื่ออะไรนะ จ็อบอ่ะ มีไม่ใช่มีพันล้านนะคนนั้นมีแสนล้าน ถูกไหม แล้วการแพทย์ปัจจุบันเนี่ย ถามว่าเราไม่ได้เชื่อถือไม่ได้แต่เขามาถูกทางไม่เกินครึ่ง คุณเชื่อแพทย์ทั้งหมดไม่ได้ คุณเคยไปไหมครับว่าไปโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าเป็นแบบไปโรงพยาบาลเป็นอีกแบบไปโรงพยาบาลนึงเป็นอีกแบบสรุปเป็นไหนก็ไม่รู้เพราะทางหมอเนี่ยเวลาวินิจฉัยโรค เขาเรียกว่าเดา ถ้าตำรวจเขาเรียกสันนิษฐาน หมอเรียกว่าวินิจฉัยตำรวจเรียกว่าสันนิษฐานถ้าเราเขาเรียกว่าอะไรเดาอันเดียวกัน อันเดียวกันเลยนะ ถามว่าหมอรักษาถูกทางแต่ว่าเราเชื่อเขาไม่ได้ 100% เพราะอะไร หมอถูกสอนมาว่าเป็นมะเร็งปุ๊บต้องฉายแสงมีหมอให้ทำอย่างอื่นไหมไม่ค่อยมี นอกจากเขาบอกเป็นแพทย์ทางเลือกถูกป่ะ ฉายแสง ผมต้องกลับมาถามว่าเซลล์มะเร็งมันเกิดจากเซลล์อะไรอะ เซลล์ดีถูกป่ะ เซลล์ดีมีพฤติกรรมที่เลวเลยเป็นเซลล์มะเร็งและแบ่งตัวอย่างไม่มีขีดจำกัดเรียกว่า mortal เป็นอมตะ ฉายแสงเพื่อให้เซลล์มะเร็งตายตายจริงไหมจริง ไปโดนเซลล์ดีขอบเซลล์ดีตายใช่ไหมตายจริง ไอเซลล์ดีตายกับไอเซลล์มะเร็งตายไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นคือไอเซลล์ดีที่เหลือเนี่ยแล้วเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะในที่สุดมันจะเป็นเซลล์มะเร็งเพราะมันคือไอคนเดิมทำเหมือนเดิม แล้วผมถามว่าไอ้พวกไอ้ process พวกนี้เราจะหยุดได้ด้วยไง เราต้องเข้าไปเปลี่ยนการสั่งการส่วนที่เล็กที่สุด ผมนึกบอกว่า ผมตื่นเต้น Y SPAN เพราะอะไรรู้ไหม Y SPAN เนี่ย มันจะเขย่าโลกคุณเข้าใจปะคุณเข้าใจคำว่าเขย่าโลกไหม มันจะไม่มีวิตามินชนิดไหนที่ทำได้แบบนี้ ที่ผมตื่นเต้นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าผมมี10เซตคนที่ผมไปหา10คนเนี่ยมันคือพื้นฐาน user base ของผมในอนาคตเวลามันขายจริง10คนเนี่ยจะกลายเป็น100เซตถูกไหม เพราะเขากินเนี่ย ถ้าเป็นพวก เอาตรงๆนะเราเป็นพวกกันละ TR90 เนี่ยบางคนกินลดบางคนกินลดน้อยมากบางคนกินไม่ค่อยลดบางคนกินเชื้อชุด2แล้วลดมีคนที่ โอเคเขาเรียกว่า satisfaction เนี่ยไม่ถึง 100% ไม่ใช่กิน100ลด100แต่ว่าบางคนชอบมากบางคนชอบน้อยบางคนไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยว่าไป Y span 100ได้100คือคนกิน100ได้100เลยคือทุกคนได้หมดทุกคนเลย ได้หมดทุกคนเลย ผมนี่นะถ้าไม่เกิดกับตัวนะผมก็จะไม่เชื่อมันเหมือนยาวิเศษคือมันเหมือนยาวิเศษที่มาจากสวรรค์คือผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ แล้วไอ้พวกกระดูกทับเส้นประสาทหรืออะไรพวกนี้นะ โอ้โหสุดไอ้พวกนิ้วล็อกไอ้พวกชาชานี่เลยโดยตรงเลย ไอ้พวกบื้อๆสมองตื้อๆอะไรเงี้ยพวกปากเบี้ยวโดยตรงเลยไวตาแปนนี่เต็มแม็กเต็มแม็กเลยนะตรงๆนะ จริงๆ แล้วผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ อย่าใช้โควต้า upline เลยคุณเป็น X ดีกว่าคุณเอา10เซตดีกว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมจะให้ trick นี้ เดือนที่ผ่านมากับ2เดือนที่ผ่านมาคือ Y SPAN ขายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่รู้ไหม ปีที่แล้ว เชื่อไหมว่ามีคนมาหาซื้อ Y SPAN ต่อให้เรามีอยู่ที่บ้าน10เซตเนี่ยนะยังขายไม่หมดนะ แล้วเวลามันดำเนินผ่านไปสัก 4-5 เดือนคุณว่าหมดปะ ไม่เหลือ แล้วบางคนก็ซื้อ10เซตไม่ได้ไอ้ซื้อ1เซตที่มี10ชุดไม่ได้ ผมก็จะตอนเนี่ย1เซตที่มี10กล่องเนี่ยผมหาคนกิน2คนคือคนละ5เดือนกับ5เดือน เข้าใจปะ ใช่ปะใน1เซตใน10เซตที่เราจะได้เวลาเราเป็น X เนี่ย เราต้องเก็บไว้กินกับเราก็หาคนและเราจะเอาอันเนี้ย ไว้เป็นอุปกรณ์ในการสปอนเซอร์คนใหม่ คนใหม่ผมมานะ โอ้ไม่รู้จะทำได้ไหมเอาลองกินก่อนถ้าไวตามินแบบนี้ทำได้ไหมผมเอาไวสแปนให้กินเลย กินไป2อาทิตย์กลับมาทำทุกคน แล้วผมถามว่าคุณก็มีไวสแปนในมือไง10เซตก็100กระปุก ถ้าไม่ซื้อ ไม่มีทางได้ ถ้าไม่เป็น X ได้ก็ได้ไม่เยอะเพราะว่า X เขาก็คงไม่ได้ให้คุณเท่าไหร่ ผมใช้อย่างนี้เลยนะ Y SPAN นะผมกล้าบอกเลยนะมีตังค์ไม่ใช่ว่าจะได้กินนะต้องมีบุญด้วย จริงเพื่อนผมมาเดินมาบอกว่าอยากกิน Y SPAN ขอลองกิน2เดือนถ้าเป็นผมนะผมไม่รู้ว่าคุณนะแต่ถ้าเป็นผมอ่ะ ผมไม่ขาย ผมบอกแล้วว่าผมขายต่ำสุด5เดือนหรือไม่คุณกินเต็มเซตก็คือ1ก็คือ10เดือน1เซต เขาบอกลองกินไม่ได้เหรอผมบอกลองไม่ได้หรอก ลองแข็งแรงมันลองไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ให้ลองเพราะว่า ผมก็จะไปให้คนที่ศรัทธาคือผมพูดไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ผมก็ไปให้คนที่เห็นเพราะก็เลยว่าของไม่มีอ่ะคือมันถ้าของมันมีอยู่อ่ะเอาไปขวดนึงก็เอาไปนะเอาไปของมันไม่มี คุณเป็นเอ็กนะคุณซื้อมา10เซตคุณหวงมาได้เลย เนี่ยทุกวันนี้หากันให้ควัก หาทุกวันทุกคนหากันตลอดเวลาเลย วันก่อนเจ้าหมีก็มาเอาไปให้ใครกินไม่รู้อันนึงผมก็หวงกันตายผมก็ไม่อยากให้หรอกนะ จริงๆ แต่เขาบอกอธิบายป่วยอย่างนั้นงี้อกสงสารนะเอาไปมึงไปคือไอ้ที่ให้เนี่ยไม่ใช่งกนะสงสารว่าป่วย แล้วผมรับประกันกินนะโห work มาก แล้วลองคิดดูสิครับว่าเราเป็นบริษัทเดียวที่มีสิทธิบัตรในการ reset ยีนแบบนี้แล้วสิทธิบัตรของ ageLOC เป็นสิทธิบัตร1สินค้าบางตัวสิทธิบัตร 7-8 ใบทั่วโลกแล้วผมถามว่า เรามีประตูไหนที่จะไม่รวย คือวันนี้คุณกำลังมองนูสกินว่าเป็นเครื่องสำอางใช่ไหม ถูกของคุณแต่ผมถามว่าถ้าคนพันล้านคนใช้เครื่องสำอางที่เป็น water base คุณก็มีสิทธิ์ได้หมื่นล้านด้วยซ้ำคือวันที่ผมมองธุรกิจนูสกินผมบอกเลยว่าถ้าบริษัทนี้นวัตกรรมไม่ใช่เป็นแบบนี้ เราทำได้ตังค์อาจจะต้องเหนื่อย บางคนบอกเอาถ้าเป็นนวัตกรรมแบบนี้ไม่เหนื่อยเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วจบ ผมมี user base เนี่ย LifePak ที่คุณเห็นเนี่ย ผมทำธุรกิจนี้มาปีนี้ปีที่18ป่ะ18 18ป่ะไม่รู้ จำไม่ได้ผมมีคนกินในเนี่ยนะที่เป็น ARO เนี่ย 27,000 คน คุณคิดงี้ก่อน AO ก็LifePak กล่องเท่าไหร่ 2,100 ได้ 10% ได้ 200ได้ 5% ได้100แสดงว่า LifePak กล่องหนึ่งเนี่ยได้100 บาทงั้นแสดงว่า ARO ต้องเป็นคอมมิชชั่นน่าจะได้สัก2 ล้านกว่าบาท ARO แต่มันใช้อะไร เวลาไง แต่มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ได้ไหมถ้าสินค้าคุณ มันไม่ได้ดีกว่ายี่ห้ออื่นโดยพิสูจน์ได้เพื่อนเนี่ยขอให้มันซื้อเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเลยนะ ช่วยซื้อหน่อยพี่โอ้ได้น้องหนึ่งรู้จักกันมานานให้พี่ซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวนะขอซื้ออีกแล้วกินเข้าไปก็โอ้โหไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรเลยแม่งซื้ออย่างเดียวได้ไหม แต่ตรงกลับกันเนี่ย ผมมีทริคอย่างนี้ คนผม10 คนเนี่ยกิน LifePak ไม่ได้ยุ่งกับธุรกิจเลยนะ10 คนกิน LifePak กินเสร็จปุ๊บ3 เดือนผมเรียกมาสแกนค่าขึ้นผมถามว่าอยากกินฟรีไหม อยากกินฟรีไหม หวังดีต่อคนสัก10 คนให้เขากินได้คนกล่องละ 10% ก็ได้ 100% กล่องนี้ก็กินฟรีทุกเดือน นะ10 คนนั้นกินปุ๊บ ปล่อยให้3 เดือนมาสแกน ผมเรียก10 คนมาอยากกินฟรีไหม ขยายไปคนละ10พอ10ปุ๊บไอ้นี่พอมี30ไอ้นี่เป็น X คันนี้ไม่ได้กินฟรีนี่ได้ 30,000 ต่อเดือน เสร็จไอ้ขั้น2กินไปอีก4 เดือนถาม อยากกินฟรีคือทำซ้ำอ่ะ สรุปถามว่าอยากกินฟรีไหมอยากเป็น X ไหมอยู่แค่นี้อยากกินฟรีไหมอยากเป็น X มันก็ไปเป็นร้อยเป็นพัน แต่ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะ แต่วันนี้มันง่ายกว่านั้นถ้าคุณไม่ต้องขยายด้วย LifePak นะคุณขยายด้วย Y SPAN เพราะ LifePak มันต้องใช้เวลาในการเห็นผล คือ Y SPAN กินของแรกเห็นผลเลย แล้วมัน100แต้มอันนี้มันกี่แต้ม40แต้มถูกป่ะไอเนี้ย100แต้ม Y SPAN แล้วผมบอกว่า Y SPAN เนี่ยจะช่วยชีวิตคนได้อีกมาก อยากให้เรามองธุรกิจนี้ในการช่วยเหลือคนด้วยนะครับมีคน suffer คำว่า suffer ผมยกตัวอย่างรุ่นพี่ผมเนี่ย มีเงินหลายร้อยล้านนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอันเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ผมบอกคุณก็ต้องเคยไปกิน เจ้าของร้านอาหารเวียดนามที่น่าจะใหญ่ที่สุดและมีสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทย นำแฟรนช์นำไอ้นี่เข้ามาขายในเมืองไทยขนมปังหอมๆอะไรพวกเนี้ยของเขา ผมถามว่า ไตรกลีเซอไรด์ 1,200 คอเลสเตอรอล700ผมถามว่าอะไรเอาอยู่บอกผมหน่อย คุณไปถามหมอ10 คนเลยหมอ10 คนบอกว่าอะไร อย่ากินของมันออกกำลังกาย แล้วก็ต้องกินยา แล้วเรากินยาเนี่ย รู้ไหมพี่ผม suffer ยังไง กินยาปุ๊บคอเลสเตอรอลลง ค่าตับขึ้น คือถ้าค่าตับขึ้นเยอะๆตายป่ะตายค่าตับขึ้นเฮ้ยหนึ่งแม่งพี่ไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ยหยุดกินเอาค่าตับลงค่าตับลงคอเลสเตอรอลขึ้น แล้วผมถามว่าคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ 1,200 อ่ะหมอบอกว่าเดินเดินเนี่ยนะ สามารถล้มหัวฟาดได้เลยมันสูงมากนะคุณรู้ป่ะ ไม่รู้ทำไงเอาไม่อยู่ กินลิปปิเตอร์กินโอ้แม่งกินทุกอย่างกินเป็นกำกินจนแบบว่ากูท้อแล้วมีตังค์แล้วไม่เสือกไม่ชีวิตมันเป็นอย่างนี้วะ ผมบอกเฮ้ยพี่ผมมีคอเลสตินไว้ คอเลสตินสกัดมาจาก rice red yeast ข้าวแดง activate ตัวในข้าวแดงเป็นธรรมชาติไม่มีสารเคมีลดคอเลสเตอรอลได้เห็นผลนานไหมว่า30 วันพี่ผมจะบ้าแล้วคอเลสเตอรอล300 400นะ พี่กิน90วันลงมิดเลยมิดยังไงวะ90วันลงต่ำกว่า2ว่ามึงบ้าไปแล้วเยี่ยยามึงทำไม่ได้กินไป90วัน190คอเลสเตอรอล คอเลสตินคือไวตามินที่ลดคอเลสเตอรอลดีที่สุดในโลกแต่มีข้อเสียข้อเดียวคือ เข้าประเทศไทยไม่ได้ขายไม่ได้ต้องซื้อที่สิงคโปร์ ของเราเลยนะของ Pharmanex นี่คือไวคอเลสเตอรอลที่ลดคอเลสเตอรอลที่ดีที่สุดในโลกและไม่มีสารตกค้างค่าตับ stable อย่างนี้เลย ไม่ส่งผลต่อมันจะส่งผลต่ออะไรได้ไง Rice red yeast คือข้าวแดงข้าวแดงเนี่ยข้าวแดงธรรมดา ผมบอกอ้าวถ้างั้นกินข้าวแดงไม่ได้เหมือนเวลาคุณเห็นเนี่ย Y SPAN เนี่ย แล้วคุณบอกว่าใส่อะไรบ้าง ต่อให้บอกส่วนผสมนะคุณก็ทำไม่ได้เพราะความยากไม่ได้อยู่ใส่อะไรความยากคือทำยังไง เข้าใจไหมเคยกินก๋วยเตี๋ยวป่ะก๋วยเตี๋ยวทุกร้านใส่เหมือนกันมีเส้นมีหมูมีมะนาวมีน้ำปลาบางร้านโคตรอร่อยบางร้าน กินไม่ได้เลยถูกป่ะใส่เหมือนกันป่ะ แต่แค่อย่างละนิดอย่างละนิดเนี่ย
มีคนเช่าห้อง
อ๋อครับ อ๋อครับ มีคนเข้าเช่าห้อง ใครอ่ะ เดี๋ยวทดแบงค์หน้าให้ ทดแบงค์หน้าให้ นะครับผมก็เลยอยากฝากไว้ว่า Y SPAN เนี่ยอย่ามองเป็น เราอย่ามองเป็นเรื่องเล่นนะให้มองเป็น tools เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะสร้างรายได้เรามหาศาล แล้ว Y SPAN เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราและคนในครอบครัว คนที่ต้องกินมากที่สุดคือ พ่อกับแม่กับเราถ้าพ่อแม่ยังไม่ตายนะ แข็งแรงเถอะครับอย่าปล่อยให้ท่านตายเลยจริงเพราะว่าในที่สุดเนี่ยเวลาท่านป่วยนะ เราก็ต้องดูแลท่านอยู่ดีคือป่วยไม่สนุกกับผมบอกเลยแล้วผมบอกว่า Y SPAN เนี่ยโหแม่ผมพ่อผม happy ที่สุด happy ที่สุดเลย แม่ผมเนี่ยปวดเข่ามากนะแล้วแบบว่า ต้องขนาดจะต้องไปผ่าตัดเข่าเดี๋ยวนี้นะไม่ได้กินเลยบ้านผมใครเคยไปไหมขึ้นลง3รอบเนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งดอยสุเทพนะ แม่ผมขึ้นลงมาหนึ่ง 5-6 เที่ยวนะ ผู้ใหญ่เนี่ยคือเราเดินแนวหน้านาบเนี่ยโอเคเวลาขึ้นบันไดเนี่ยมันปวดเข่าจริงๆนะผมเข้าใจเลย ตอนนี้ happy มากนะครับแล้วผมอยากให้ทุกคนโฟกัสถ้ายังไม่เป็น X คุณโฟกัสเดือนนี้ยังมีเวลาเหลือ อยากให้เป็น X และได้โควต้า Y SPAN ไป นะครับ10 เซตแล้วเอา10 เซตเนี่ยไปสร้างธุรกิจเราใหม่10 เซตก็คือ 10x ของเราในอนาคต หรือ10 เซตอาจจะเป็น 20x เราในอนาคตก็ได้เพราะ Y SPAN เป็นสินค้าที่ดีที่สุดในโลกที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ของเรานะของโลกนี้นะครับเราอยากให้ทุกคนเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วโฟกัสไปด้วยกันนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวพอดีต่อมีคนต่อขอบคุณมากครับ